ปัญหาโลกแตกนะครับ การพันเทปนะครับถกเถียงกันมากเลยพันล่างขึ้นบนหรือพันบนลงล่าง ลองมาคุยกันครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนๆช่องพันไม้ที่พอเพียงทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับกับปัญหาที่ได้ยินกันบ่อยมากเลยนะครับการพันกิ่งนะครับ พันเทปพันกิ่งนะครับ สรุปแล้วนะ พันขึ้นบนหรือว่าพันลงล่างกันแน่ครับโหเราเห็นกันหลายๆคลิปคนนั้นก็บอกอย่างนั้นคนนั้นก็บอกอย่างนี้นะครับวันนี้เราลองมาคุยกันนะครับเพื่อนๆครับอ่ะดูจากรูปนี้ก่อนเลยครับนี่ครับพันขึ้นครับอันนี้พันขึ้นนะ เป็นการพันยอดนะครับ นี่ครับ แต่อันนี้นะครับ เป็นการพันลง เพราะเป็นการทาบ อย่างแรกนะครับเพื่อนๆครับเราต้องมาวิเคราะห์กันก่อนว่าเราทำอะไรอยู่นะครับถ้าพันเสียบยอดนะครับมันก็ต้อง ยอดมันอยู่ด้านบนนะครับเราก็ต้องพันล่างขึ้นไปครับแผ่มันเริ่มข้างล่างนะครับ <coughs> นี่ครับพันยอดนะครับเนี่ย จะเริ่มเนี่ยครับตั้งแต่ล่างขึ้นไปเพราะว่าแผ่มันต้องกดตั้งแต่ล่างขึ้นไปนะครับ นี่ฮะ ดูได้ชัดๆเลยครับเราต้องกดจากล่างขึ้นไปนะท่านี้บอกว่าพันบนลงล่าง <laughs> มันจะพันยังไงครับมันพันไม่ได้ใช่ไหมฮะ อ่าโอเคนะครับแล้วมาดูอ่าพันแล้วมาดูการอีกแบบนึงนะ นี่ครับนี่อันนี้เป็นการทาบกิ่งนะครับเราเอาแผ่มาแปะแล้วเราก็พันนะครับมันต้องเริ่มพันจากด้านบนนะครับเพราะว่า แผ่มันเริ่มแปะจากด้านบนและท่านล่างมันมีตุ้มตอนนะครับตุ้มทาบอยู่นะครับ มันไม่สามารถพันล่างขึ้นบนได้หรือ <laughs> ถ้าใครจะพันล่างขึ้นบนได้ก็ไม่ว่ากันแล้วครับ เอามันมีอ่ะเดี๋ยวมันจะให้ดูการเสียบยอดอ่ะที่ที่เห็นชัดๆเลยนะครับ อ่าเป็นการเสียบยอดที่ผมทำไว้นี่ครับอันนี้แบบเสียบแบบฝากท้องอ่าเห็นไหมยอดหัวทิ่มลงก็ต้องพันบนลงล่างใช่ไหมครับ นี่ครับยอดเสียบทิ่มลงแต่ถ้ายอดอ่าตั้งขึ้นก็ต้องพันล่างขึ้นบนนะฮะ นี่ครับ อ่าลองดูลองดูนะครับนี่นี่ลองดูนะครับเนี่ยหัวทิ่มลงก็ต้องพันบนลงล่างเพราะพันล่างไม่ได้พันล่างมันจบบนมันก็กดลำบากครับแต่มันก็ทำได้นะถ้าใครจะถนัดแบบนั้นนะครับนี่ครับ เอาละครับเพื่อนๆสรุปง่ายๆเลยนะครับเราดูจากลักษณะของ สิ่งที่เราจะทำก่อนว่าเราเสียบยอดทาบกิ่งแบบไหนนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือพันให้แน่นนะครับพันให้มันมีความแน่นไม่ให้น้ำเข้าได้นะครับ จบแบบจบปลายเทปพันดึงมัดให้ดีนะครับ ไม่ต้องมาเถียงกันว่าบนลงล่างล่างขึ้นบนนะครับเพราะว่านี้มันมันเถียงกันมานานละ ใช้ประสบการณ์ของเราที่ทำนะครับที่ทำจริงว่ามันแบบไหนมันใช้ได้ผมทำมาทั้งสองแบบรับประกันได้ว่าน้ำไม่เข้าครับทั้งสองแบบถ้าเราพันแน่นและพันได้ดีพอนะครับพันสำคัญบีบแผ่ให้สนิทมากกว่าและพันให้แน่นน้ำไม่เข้าแผ่สนิทติดแน่นอนครับเพื่อนๆครับ เอาละครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับพันไม้ที่พอเพียงสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม